เด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพืช นี่เรียกว่าต้นอะไรคะ แล้วรู้ไหมว่าวาซาบิเอาไปทำอะไรได้อีกบ้าง
ซูชิค่ะ
วาซาบิกินกับส้มตำเด้อ
วาซาบิกินกับเฟรนช์ฟรายค่ะ วาซาบิเอาไว้กินกับอาหารทะเลครับ
นึกถึงวาซาบิต้องวาซาบิโอ
ทุกวันเสาร์เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีอย่าพลาดรายการดีๆ Great Food Good Life by Chef Kani ที่ทั้งสองเชฟระดับโลก เชฟคานิและเชฟวิลแมน จะมาลงมือเคี่ยวเข็นคุณหนูๆจากทางบ้าน ให้กลายร่างเป็นเชฟมือทอง ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องตกใจในความสามารถของคุณลูกๆ เสาร์นี้ หกนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น